สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตาทะโหเสอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติ อัทโขตาภควตาเสยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสีมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตา เยวะอปราชิตัง สังคันติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวเนตานิคาเหตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเจตวาขีรังเจตวาปรีคังอินทขีรังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมราจักขุมตา สุทันตาสุสูนาคาติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปาหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสัน ติติอัทโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิคิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตายิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาทุกังมนะสิกโรธาภาสิตสมิตีเอวัมพันติโข เตภิกขูภควโตปัจจัตโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุษย์กัสสมิยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริพรังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสันนามนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัฏเวตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานัง อมานุสา นะทัสนังอเปเกสตามัทธขุงสหัสสังอัฏฐสตรินสตังเอเกสหัสสานังอมานุสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาผุตาอหุงตันจะสพังอภิญญายะ ววัคคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เย โวหังกิตตยิสมิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยักขาภุมมากาปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังชสหัสสาเหมวัตตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตาวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโก เวปุลลสะนิเวสนังพินโยนังสตะสหัสสังยขานังปยิรูปาสติ กุมพิโลราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตารัตโถปสาสติ คันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติ ยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนวิรุณหโก ปัจฉิเมนวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทัลลมานาอัตถังสุวเนกาปิรวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปะมันโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนา ภาษานาคา เวสาราสหตัชกากัมพรัสตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคราเชสห สาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปตา จิตตราสุปนาอิติเตสนามัง อภายันตะ ทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะ มกาสิพุตโตสันนหาหิวาจาหิอุปวะหายันตา นาคาสุปนาสารณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน การกัญชามหาพิสมา อสุราทานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหะ สตัญจะผลิตปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันในหิตวาภลิงเสนางลาหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิพัทธันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวราหกาวสูนางวสโวเศโถสโกปาคาปุรินทโท ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะอลิธา อลิตถกาจะโรชาจะอุมมาปุพพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเลย ยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง มหาสมานามหาสมา สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิทาปทูสิกาอาคู อาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหรโยเทวาเยจโลหิตตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไคยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารคชา มิสกาจะ ยสัสสิโนฐานยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิตาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโนสัมพิตการามเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานะ ตะวันนิโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหะ <coughs> ปวุฒชาติมัคขีลังโอคะ ตินะมนาสวังทักเขโมคะตรังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสันนางกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสสพมโลกานังมหาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเศรษฐอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปา ลิวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมารเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังอัฏฐคันหัตถพันธถะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรทะ มาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตัฏฐมหาเสโน กันนหเสนังอเปสยิปานินาตระมหา หัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคฐานายันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสัง อสยังวเส ตันจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการัสสะสัพพันตรายะนิวาระนะสมัตถัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสัมมหาปุริสารักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะ อัตถุตระสตมังคลานุภาเวนะฉัพพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสอุป ปารมิตานุภาเวนะทัสสปรัตถ ปา รมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพรานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตระธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะชารพิญญานุภาเวนะจตุสัจจยานุภา เวนะสัท ทสะภรยานานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะรัตนัตตยสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพะ โลคะโสกุตปัทวะทุกข โทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสัมมิชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทา อากาสปัปพตวนะ ภูมิคังคามหะสมุทธาอารักขกาเทวตาสตาตุมเหอนุรักขันตุภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต บทภวตุสัพอวยสัพพรพระมงคล นักขัตตยักขภูตานังปาปะคะ หะนิวารณาปาริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานังปาปะคะหะนิวารณาปาริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนักขัตตยักขภูตานังปาปะคะหะนิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว บทนักขัตตยักษ์สวดไล่นักสัตว์ยักษ์และภูตผี สิบหก ภัทเทกรัตต คาถา อตีตัง นานวาคเมยนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยัตถตีตัมปะหีนันตุนันตัง อปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งที่ล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทามะ นุพรูเหยะ นุพรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวกิจจมาตัปปังโกกัญชามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังเห เอวังวิหาริมาตาปิง โอระ อโหรัตตมตันติทาง เตวังภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภินหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัม มัมหิชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิพยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บเป็น เจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณธัมมัมหิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหิ นานาภาโววินา ภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัส กัมมัสสะกัมหิ กัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสยา ตัสสะทายาทา ภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวัง อัมเหหิอภินหัง ปัจจเวขิ ตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ